สวัสดีกลางเดือนกันยายนครับ PlayStation 5 ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีใครสนใจจะซื้อมาเล่นเกมบ้าง อย่างไรก็ดีนะครับ ในฝั่งสมาร์ทโฟนเนี่ยก็มี gaming phone นะครับที่มีภาพหลุดออกมานะครับที่ถูกอ้างถึงว่าอาจจะเป็น ROG Phone 3 หรือเปล่านะครับ ภาพนี้เนี่ยถูกถ่ายนะครับที่คาดว่าน่าจะถูกอ้างอิงจากในประเทศไทยนะครับ ถูกถือด้วยชายคนหนึ่งที่ทำท่าคล้ายๆกับเอียงเครื่องเล่นเกมอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าจากดีไซน์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เขาจะมีไฟออร่าด้านหลังนะครับที่เป็นโลโก้ตามสไตล์ของ ROG Phone นั่นแหละ แต่จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นไหนนะครับ ใช่ ROG Phone 3 หรือเปล่าเนี่ยคงต้องรอดูกันต่อไป ซึ่งจากข้อมูลภาพหลุดที่เราได้มานะครับ น่าเสียดายว่าเป็นแค่ภาพหลุดไม่ได้เป็นวิดีโอครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เราค่อยๆมาดูแต่ละส่วน มาดูกันครับว่าเขามีอะไรให้บ้างครับ เริ่มต้นนะครับที่ไฟออร่าด้านหลังนะครับ ก็เห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะครับ เป็นโลโก้ของ ROG นั่นแหละ และถัดมานะครับที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีคำว่า Republic of Gamers ซึ่งเป็นสโลแกนของ ROG Phone อย่างแน่นอน ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งขวานะครับ เราจะพบกับคำว่า Aerodynamic System ครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นผิวเขานะครับ จะมีความแปลกและแตกต่างจากบริเวณฝาหลังด้านอื่นโดยสิ้นเชิงครับ ตรงอื่นนี่จะเป็นสีดำนะ ตรงนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็มีเส้นสีแดงนะครับ ที่ขีดบริเวณนี้ 3 เส้น ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยตรงนี้จะดีไซน์เป็นอะไรนะครับ จะเป็นตัวของ thermal gel ระบายความร้อนนะครับ จะเป็น heat pipe จะเป็นพัดลมระบายความร้อน หรือใช้เทคโนโลยีพิเศษต่างๆ เราไม่ทราบได้นะฮะ ถัดมาที่ด้านบนนะครับ เราจะเห็นถึงไฟแฟลช LED ครับ 1 หรือ 2 ดวง คงต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็กล้องหลังนะครับที่ใส่มาทั้งหมด 3 ตัวครับ ในโมดูลหลักที่จะมีการเรียงนะครับแบบแนวนอนตรงนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องนี้เนี่ยที่ถูกอ้างว่า ROG Phone 3 จะไม่ได้วางกล้องมาแบบสมัยนิยมนะครับที่บริเวณมุมซ้ายบนของตัวเครื่อง แต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยนะครับ เมื่อซูมดูข้างใต้กล้องเนี่ยจะเห็นตัวเลขนะครับ 64 MP แล้วก็ตึ๊ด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 อะไรเอ่ย ตรงนี้ใครอ่านออกบ้างช่วยบอกทีนะครับ แน่นอนว่ากล้องหลักเนี่ยน่าจะเป็น 64 ล้านพิกเซลอย่างแน่นอนครับ ถัดมาที่ภาพหลุดภาพที่ 2 ครับ เราเห็นถึงหน้าจอด้านหน้าที่มีความยาวอย่างมากเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าความยาวนี้เนี่ยจะเหมือนสเปค ROG Phone 3 ที่มีการเปิดตัวในตลาด global หรือเปล่า หรือจะมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ทราบได้นะฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามีการใช้ธีมดำด้วยนะครับบริเวณ Google ด้านบนที่คุณสังเกตได้ หน้าจอนี้นะครับถ้าเราลองซูมดีๆเนี่ยต้องบอกว่าดูยากเหมือนกันนะว่าเขามีลำโพงติดตั้งมาให้ตรงไหนนะครับ ก็คงเป็นปริศนาธรรมกันต่อไปนะครับ จะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอหรือเป็นลำโพงโมโนนะครับ และนี่ใช่ ROG Phone 3 หรือเปล่า ส่วนภาพหลุดภาพที่ 3 นะครับ เป็นภาพหลุดของการเล่นเกมครับ ซึ่งก็คือ Asphalt 9 นั่นเอง ตอนนี้นะครับ speed ก็คือ 244 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และการถือการจับของในภาพหลุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีการกดปุ่มในตัดที่บริเวณนิ้วโป้งฝั่งขวานะครับ แต่สังเกตกันไหมเอ่ยว่าฝั่งของนิ้วชี้ด้านบนนะครับจะมีการจับถือนะครับอยู่บริเวณมุมของตัวเครื่อง ซึ่งปกติแล้วนะครับ ROG Phone เนี่ยก็จะมีตัว Air Trigger มาให้ใช้งานสั่งงานต่างๆนะครับเราก็ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยจะมีเหมือนเดิมหรือเปล่า และเครื่องนี้เนี่ยจะมีไหมคงต้องรอดูกัน และภาพหลุดภาพที่ 4 ครับ เรียกว่าเกมเมอร์ต้องร้องว้าวเลยครับ กับด้านบนที่เขียนว่าคอนโซลน่าจะเป็นส่วนของการควบคุมนะครับระบบต่างๆ ตรงกลางนะครับหน้าจอเราจะเห็นถึงคล้ายๆประตูมิติสีแดงนะครับที่มีโลโก้ X สีแดงตรงกลาง ดู gaming อย่างมากๆครับ ที่ด้านบนสุดนะครับจะเขียนว่า System Temperature ครับหรืออุณหภูมิที่แสดงมาที่ 82 องศาฟาเรนไฮต์นั่นเอง ด้านซ้ายสีแดงนะครับแบ่งเป็น CPU วิ่งที่ 2.07 GHz ครับบนความร้อนที่ 98 องศาฟาเรนไฮต์นี่คือความเร็วนะครับปัจจุบันของเขาหรือความเร็วสูงสุดเราก็ไม่ทราบได้ฮะส่วนด้านขวานะครับจะเป็น GPU ที่วิ่งที่ 670 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองฮะถัดไปที่ด้านล่างนะครับเราจะพบกับตัวของ Memory นะครับที่ขึ้นมาที่ 5.1 กิกครับและตัวของ Storage นะครับที่ขึ้นมาที่ 28.5 กิกครับต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแปลกนะอันนี้คืออะไรเอ่ยจะเป็นส่วนของการใช้งานนะครับหรือเป็นส่วนของการเหลือใช้หรือจะเป็นสเปคแรมรอมจริงๆนะครับก็ไม่ทราบได้และตรงกลางสุดนะครับจะเขียนว่า remaining time ครับก็คือเวลาที่สามารถใช้งานได้หรือว่าเล่นเกมได้นั่นเองคืออีก 11 ชั่วโมงกว่าครับโอ้โหนี่ใส่แบตมาใหญ่เท่าไหร่เนี่ยด้านล่างสุดนะครับก็จะเป็น X Mode นะครับแล้วก็ Custom Setting มาที่ตัวของเกม Genie นะฮะก็จะเป็นการจัดการนะครับด้านตัวเกมต่างๆของคุณนะครับตรงนี้เนี่ยก็เยอะแยะไปหมดเลยใครที่กำลังรอ gaming phone อยู่นะครับคงต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงครับว่าเครื่องนี้เนี่ยเป็น ROG Phone 3 หรือเปล่านี่จะเป็นเครื่องหิ้วหรือว่าทาง ASUS ประเทศไทยกำลังมีแผนเอารุ่นนี้มาทำตลาดในบ้านเราคงต้องติดตามกันต่อไปครับอย่างไรนะครับถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวเราจะรีบมาบอกกันเลยนะครับในตรงนี้กับ 3PAT Review Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับถ้ามีรีวิวเจอกันอย่างแน่นอนบ๊ายบายครับสวัสดี